มูลค่าแสนกว่าบาทเลยรู้สึกน้องนีนนะจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลแจกใหญ่บุฟเฟ่ต์หน้าใสจุกๆหนึ่งปีเต็มมูลค่าแสนกว่าบาทเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่มาคลินิกก็ประทับใจมากเลยแบบว่าอยากรักษาต่อยาวๆพอได้รางวัลก็แบบดีใจโม้ให้คุณแม่ฟัง
เออ
ใหญ่เลยค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าไปไปบนมาด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะไปขึ้นดอยค่ะไปบนกับหลวงพ่อทันใจ
โอ้ขึ้นเลยค่ะไปบนขอให้ได้คอร์สใหญ่ใช่ไหมเออแล้วก็สำเร็จจริง
ใช่ค่ะ
ๆ ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้ไปถวายเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคอนเทนต์นี้ต้องมาแล้วเนาะแล้วก็น้องนินเอ่อเป็นลูกค้า คลีโออยู่แล้วแล้วกังวลเรื่องไหนเป็นพิเศษจ๊ะ
ก็จะเป็นเรื่องรอยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีหลุมนิดหน่อย
ก่อนหน้านั้นเป็นสิวแล้วก็คลีโอช่วยจัดการให้สิวหายแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะทั้งเพื่อนก็ทักครอบครัวก็ทักว่าหน้าดีขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้เหลือ อ่า เนาะการที่เราหน้าใสมันทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นใช่ไหมลูกตอนนี้เหลือรอยนะคะ เหลือรอยแดงแล้วก็เนื่องจากที่เราปล่อยสิวไว้นานเนี่ยก็จะมีหลุมสิวที่ขรุขระนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการทำให้ผิวที่ขรุขระเนี่ยเรียบขึ้นรอยแดงจางลงเดี๋ยวมาตามต่อว่าเราจะช่วยให้หน้าน้องนินใสขึ้นอีกคูณสองไปเลยขนาดไหนเดี๋ยวตามต่อนะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแมวลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ